สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไลฟ์สดจากรัสเซียนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ต้องเป็นคู่เอกเลยนะครับ
ครับ
โคลอมเบียกับอังกฤษ
ใช่นะครับ เป็นคู่สุดท้ายของรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ วันนี้ก็จะรู้กันแล้วนะครับว่าทั้ง 8 ทีมในรอบ quarter final มีทีมใดกันบ้างนะครับ
อังกฤษนี่เขาเรียกว่าทางเขาอุตส่าห์ ปูมาให้อย่างดีแล้วนะครับ
ครับ
หวังว่าอังกฤษจะไม่ให้ทำให้แฟนบอลทั่วโลกผิดหวัง
ครับ ตอนนี้เราสองคนก็อยู่ที่บริเวณรอบนอกของสนามสปาร์ตักสเตเดียมนะครับ ประมาณ 2 กิโลนิดๆก่อนเกมในสนามจะเริ่มขึ้น ตามเวลาก็คือ 3 ทุ่มตามเวลาท้องถิ่นนะครับ
แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนี้อากาศที่มอสโกเนี่ยเย็นมาก
ใช่ครับ
เย็นเหมือนว่าอยู่อังกฤษเลยนะ
ใช่นะครับ
ฉะ
แบบนี้
นั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ
เข้าทาง
ดูเลยฟ้าครึ้มๆโอ้โหนี่มันชัดเจนเลยอังกฤษเลยนะครับแท้ๆ
อังกฤษ เออ เหมือนฝนจะตกนะเหมือนฝนจะตกนะผมว่านะอากาศสูงมากนะครับ
คือ ตั้งแต่เรามาอยู่ที่นี่ผมว่าร้อนร้อนเยอะนะ
ใช่ใช่
นี่น่าจะเป็นช่วงที่หนาวมากๆแล้วที่เรามา
ใช่นะฮะก็
ครับ
ต้องปรับตัวกันนิดนึงค่ะเดี๋ยว ออกนอกเมืองออกนอกมอสโกหลายๆเมืองคือร้อนแต่พอกลับมามอสโกรอบเนี้ย หนาวเลย
แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับเตี้ย
อืม ก็แน่นอนนะครับ เรามาเกาะติดบอลโลกครั้งนี้ได้ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนนะครับ NESCAFE Blend and Brew นะครับ กาแฟของคอบอลหอมอร่อยเกินห้ามใจครับผม
เมื่อเช้านี้เพิ่งชงดื่มเลยนะครับเพราะว่าปัดงานสองเล่มมันก็นอนดึกแล้วไหนก็ต้องมาติดตามข่าวอีก
เป็นไงช่วงนี้ ใช่
ไอ้เด็กกาแฟไปเนี่ยช่วยให้สมองโปร่ง
ใช่คือ fresh ร่างกายขึ้นมาอีกรอบนะครับ เมื่อวานเราลุ้นกัน โอ้โหสองคู่ลุ้นกันเหนื่อยมาก
โดยเฉพาะญี่ปุ่นโอ้โหลุ้นจน
โดยเฉพาะญี่ปุ่นเสียดายแทนเสียดายแทน
แดงครับ
นะฮะ
แต่โอเคละบอกว่าฟุตบอลครับ
ใช่
ผ่านไปสุดท้ายไม่ได้ดูแบบว่าอังกฤษเป็นยังไงบ้างเจอโคลอมเบียแต่ว่าตอนนี้ก่อนเกมประมาณ2 ชั่วโมงเนี่ยบอกเลยว่า
ครับ
สีเหลืองเพียบ
ใช่นะครับกองเชียร์โคลอมเบียเพียบนะครับมา
เดี๋ยวพาเดินไปนะครับ
อ่า
คือถ้าเป็นวัดกันเรื่องคะแนนก่อนเกมเนี่ยอังกฤษแพ้ขาดเลย
<laughs> คือเจออังกฤษไม่ถึง100 คนณตอนนี้นะ ตั้งแต่3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก่อนแข่งแล้วนะฮะแต่ว่าโคลอมเบียมากันเยอะมาก
หน้านี้ก็มีการรวมกลุ่มร้องเพลงมีการโบกธงมีอะไรกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพามาดูหน่อยบรรยากาศนะครับเพราะว่าผมว่าส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ค่อยเห็นว่าแฟนบอลโคลอมเบียเป็นยังไง นะครับ ว่าเขาไม่มีนี่บรรยากาศของเขาสร้างมาเป็นยังไงสีสันนะครับ ก็แฟนบอลผู้หญิงหน้าตาโคลอมเบียก็ว่าดีนะไม่
คมคม
ธรรมดาไม่ธรรมดา
สวยคมสวยคม
นี่โคลอมเบียโคลอมเบีย นี่โคลอมเบีย โคลอมเบีย นี่นะครับนี่ We come from the Thailand Thailand
เออ
นี่นะครับ
คร่าวๆ
โคลอมเบีย win
<laughs> Zero อ่า ฮาเมส will play.
Yes, we hope that James will play today and he will score one goal.
Yeah. <laughs> ก็เชื่อมั่นว่าจะชนะนะครับสำหรับกองเชียร์โคลอมเบีย 2-0 ใช่ไหมครับผมเราถามอาการฮาเมสนี่มีข่าวว่าไม่ค่อยฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยนะครับ โอเค enjoy the game.
ต้องรอลุ้นนะครับฮาเมสลงได้หรือเปล่า
ถ้าลงได้เขาบอกว่าจะยิง1ประตูนะฮะอีกลูกนี้อาจจะเป็นโควต้าของฟาลเกา
เดี๋ยวลองดูนะครับ ไปแล้วนะครับ คือตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามองไปทางไหนก็จะมีแต่สีเหลืองนะโคลอมเบียมาเยอะมากนะครับ
ที่เห็นเยอะก็คือวันนี้จะมีแบบนี้ฮะ แฟนบอลที่มา หาตั๋วหน้าสนาม เยอะมากนะครับเพราะว่าโอ้โหกองเชียร์โคลอมเบียก็เยอะอยู่แล้ว
นี่ครับ นี่เขาต้องการตั๋วนะครับ
ต้องการตั๋ว
คือไม่มีตั๋ว You want ticket เลย Yes. นะครับ นี่ครับแล้วแฟนลิเวอร์พูลเลยครับนี่แฟนลิเวอร์พูล Where you from? อ๋อนี่ครับ
เพื่อนบ้านเราครับไทยแลนด์
บ้านเราเพื่อน บ้านไทยแลนด์ Thailand นี่เบอร์เลยโอเค thank you ครับคือบางคนตั๋วไม่มีก็ต้องเนี่ยมาถือป้ายมาหาลุ้นกันนะครับ
อาจจะยากนิดนึงเพราะว่าเจอแต่คนหาตั๋วเลยตอนนี้นะครับ
โอ้โหเปิดเพลงแดนด้วยครับตอนนี้
นี่ฮะอันเนี้ยก็อีกคนนึงอันนี้ก็ต้องการตั๋วนะฮะ
อันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับอันนี้ จากจีนนะครับ ใช่หน้าครับ นี่นะครับ
才6:40。เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าเหมือนฝนกำลังจะปอแปะปอแปะลงมานะ
ใช่ใช่
ฮะ
นี่ก็เป็นช่วงก่อนเกมแล้วก็เราอยู่หน้าสนามนะครับ
ถ้าฝนตกคิดว่าเกมจะเข้าทางใครอะไรฮะ
นี่หน่อยเห็นแล้ว ผมคุยเขาหน่อยดีกว่าเมื่อวานเขา นะ
ญี่ปุ่นนะครับ
No
ไทย
we from
ไทยแลนด์
Thailand.
Ah, Thailand. Okay.
You Japan.
Yeah, Japan.
We want to say to you that yesterday
Ah, yeah.
you play good
Ah,
Yeah.
but football.
yeah.
Play very well.
Yeah. Of course, I'm very sad. And but in Japanese football level, lower than Belgium. So that in Japanese level, Japanese football level, so not enough. So next Qatar tournament, back we be back in Qatar and next time and Thailand together go to Qatar. Okay.
<laughs> Thank you.
So because and China team, Teerasil, Theerathon, very good player.
โอ้โหนี่แฟน้ตัวจริงของเรา
เย งั้นเอาชนะทิพย์ชนะทิพย์
เนี่ยโชว์หน่อยนะครับนี่ครับของชาติญี่ปุ่น
Yeah.
ยอดนะฮะ
โอ้ผมชอบสาวสามประโยชน์สุดท้ายมากนะครับ
นะครับชม
โอเคพูดได้
ไทยเรานะครับที่ไปเล่นเรียนเจลีกนะครับ
เขาก็เสียใจแหละที่แพ้ไปเมื่อวานนะครับก็หวังจะกลับมา
อีก10 ปีหน้านะ
ปีหน้าพร้อมกับไทย
ไทยไปด้วยกันนะด้วยกัน
แล้วก็ใครนะธีรศิลป์ธีรทร
นะครับ ราทิตคนนึง
เป็นผู้ใจที่ดีมาก
แต่ว่า
สุดยอด
พูด ใครให้ดูภาพข่าวนะตอนจบเกมก็ช่วยเก็บขยะญี่ปุ่นอ่ะ
โอ้ยภาพลักษณ์ดีมาก
โอ้ยครับดี
แล้วก็ในห้องแต่งตัว หลังจบเกมเหมือนไม่ถูกใช้งานอะไรเลย
สุดยอดนะโอ้โหมันทำได้ยังไงเนี่ยนะสุดยอด
ระเบียบวินัยนะ
นะไหน
เทคโนโลยีก็ก้าวหน้าแต่ว่าเรื่องระเบียบวินัยเรื่อง
มีสปิริตนะ
ใช่
มีความเรียบร้อย
สุดยอด ประทับใจนะมีหลายเรื่องประทับใจ
อยู่ไหนเนี่ยแฟนบอลอังกฤษ
เรเน่ฮิกิต้า
เอ้ย
<laughs> นี่ตำนานของโคลอมเบียนะฮะ
เล่นี่กีตา
นี่
เรเน่กีตา ใครเป็นบอลรุ่นเก่า
<laughs> นี่ถ้า scorpion เซฟด้วยท่า scorpion
ต้อง สักกี่ปีนะถึงจะ
10 ปีขึ้น
10 ปีขึ้นนะครับ goalkeeper
โชว์ scorpion kick แต่หน้าคล้ายนะใส่ของผมไปครับหน้าคล้ายแล้ว
หน้าคาย นะครับนี่นะครับเรเน่ฮิกิต้านะครับโกอดีตโกโคลอมเบียยุค
ก็มาด้วย
มาด้วยนะมากับเพื่อนเขา
คาร์ลอสวันเดลามา
มา
โอเค good luck in the game
จุฬา
<laughs>
แล้วนี่อะไรนะ
เสื้อ
จระเข้ด้วย
นี่เอามางับสิงโตเลยฮะ นี่จระเข้ของโคลอมเบียเลยนะ
มีมันมีหัวด้วย
Nowhere, nowhere. We don't see the England.
นี่คือให้เลยเหรอฮะ
อ๋อหรือว่าเขาเรียกนะเป็น
ทำโชคไหม
ตัวลงโทษเขาว่าเราไม่รู้นะ โอ้สุดยอดนะ มีจระเข้ด้วยนะครับอังกฤษมีสิงโต
โคลอมเบียก็มีจระเข้
จระเข้
ก็วัดกันไป
นี่มีหลายตัวนะเนี่ย
ก็สิงโต3ตัวไงก็ต้องจระเข้ก็ต้องมาหลายๆตัวด้วยไง
นะครับ
นี่ โคลอมเบีย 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 โคลอมเบีย
Thank you thank you
Chinese people.
ปัญหาคือเราจะหาแฟนบอลอังกฤษยังไงตอนนี้มาคุยเขาหน่อย
ไปมุดอยู่ที่ไหนนะครับนี่เกมจะเตะแล้วนะ เอาหน่อยดิ ถ้าวันนี้ฝนตกตอนเกมเริ่มคิดว่าจะเข้าทางใคร
เฮ้ยเจอแล้ว สองพ่อลูกเดี๋ยวให้สเตี้ยคุยหน่อย Hello we come from Thailand.
Oh
Would you mind to ask some question?
yeah, definitely, yeah, definitely.
Yeah.
สเตี้ยหน่อยสเตี้ย
What about today game?
Yeah, I'm confident, very confident, very confident.
Confident
Yeah. 2-0, 2-0.
2-0.
Yeah.
2-0 to England.
Harry
Who score?
Harry Kane.
Kane, Harry Kane both. Yeah.
Both goal.
Both goals, yeah, for sure.
Both goals, yeah.
Okay, and
Or maybe a hat trick. Maybe three.
he's a good
Maybe a hat trick, yeah.
<laughs> He's good chance to win the title again. No big teams. And España, Portugal.
I think it's wide open.
Wide open, yeah.
Wide open.
Brazil look pretty good, but I fancy us against them.
If your team go to the final, who do you want to play against? Brazil or
Yeah, Brazil. Yeah.
Brazil? Okay, thank you very much. Thank you.
Thank you.
รักกูรัก
<laughs> สั้นๆ
นี่คือตอบสไตล์อังกฤษนะ ตอบเร็วๆหน่อยแล้วตอบแบบว่า
มั่นใจ
มั่นใจ
ว่าจะชนะ 2-0 แฮร์รี่เคนทั้ง2ประตูหรืออาจจะแฮตทริกเลยก็ได้นะครับแล้วก็ถามว่านี่เป็นโอกาสที่ดีมากแต่เขาก็บอกว่า
อ่า
ค่อนข้างเปิดกว้างนะ ก็คืออาจจะมีออกตัวนิดๆนึงนะครับก็อยากเจอบราซิลในรอบชิงชนะเลิศถ้าเข้าชิงได้นะครับจะเจอบราซิล
ดูนะบราซิลกับอังกฤษอังกฤษนี่คือเป็นหงฟุตบอล แต่ว่าบราซิลนี่เอาไปทำให้แบบฟุตบอลมันแบบมีจินตนาการนะครับสไตล์ซัมบ้า
โอ้โหได้ชิงกันที่รัสเซีย
โอ้โห มา
<laughs> ไปเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นได้ฟุตบอลโลกครั้งนี้เราเห็นกันอยู่แล้วว่ามันมีเรื่องคาดเดาไม่ได้นี้เกิดขึ้นเยอะมากนะครับ
ต่อไป
นี่ก็แต่งตัวสีสันนะมาเชียร์โคลอมเบีย
โคลอมเบียนะครับ
เหมือนหลายๆชาตินะ อาร์เจนตินาบราซิลพวกแฟนบอลอเมริกาใต้เนี่ยค่อนข้างที่จะโอ้โหทุ่มเทกับการเดินทางมาเชียร์ ชาติของตัวเองในทัวร์นาเมนต์ใหญ่แบบนี้เยอะมากนะครับ ถ้าไม่เจอแฟนเจ้าถิ่นรัสเซีย เจอคู่แข่งจากยุโรปหรือภูมิภาคอื่นเนี่ย ก็จะเยอะกว่าชัดเจนนะครับเช่นที่เราเห็นบริเวณนอกสนามแบบนี้นะครับ เยอะกว่าอังกฤษแบบคนละเรื่องเลยอังกฤษนี่เดินหาตั้งนานเจอคนหนึ่งสองคนบ้างนะฮะ เฮ้ยเราดูโหสักครู่หนึ่งไปแทนข้างล่างแล้ว
อ่า
นะแล้วก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นาที 90 สวีเดนนำสวิตเซอร์แลนด์อยู่ 1-0
ถ้าอังกฤษ ชนะวันนี้ก็จะไปเจอสวีเดนนะ
โอ้ฟุตบอลโลกนี่ก็เจอกันบ่อยนะ
บ่อยมากบ่อยมาก
แล้วก็ไม่เคยเป็นเกมที่ง่ายของอังกฤษเลยนะฮะ
นี่เจอแล้วนะครับคนหนึ่ง อังกฤษ
อังกฤษ
นะครับนี่นะครับ
มาแบบเงียบๆสงบเงียบเจียมตัว
สอง เงียบๆจำตัวแบบว่ากลัวเจอเจ้าถิ่นหรือเปล่ามอสโกถ้าเดินแบบ
นี่ผมเจอสิงโตแล้ว ใช่ไหมอ๋อนี่เสือนี่
เสือ tiger
ทำไมผมมองเป็นสิงโต นี่คือชัดเจนเลยนะครับว่า <laughs> โคลัมเบียกำลังขี่สิงโตขี่เสืออยู่นะฮะ อาจจะหมายถึงราดาเมลฟอลเกา
ฟอเกา
แต่เราเห็นแบบนี้เยอะนะมันก็จะเป็นลูกเล่นการแต่งกายแบบเป็นไดโนเสาร์บ้างเป็น จิงโจ้บ้างนะครับ
ใช่
นี่
อันนี้เป็น รูปเสือ
นี่ถ่ายรูปหน่อย
One
<laughs> ชอบค่ะชอบชอบชอบ
โอเค
ดูบรรยากาศรวมๆนะครับ ฟ้ามืดครึ้มมากฝนก็จะตกอยู่แล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ประตูก็เปิดแล้วนะแฟนบอลก็เดินลงเข้าไปแล้วนะครับ
ใช่นะครับ ก่อนเกมเริ่มนี่ก็จะเปิดให้แฟนบอลเข้าไปในบริเวณรอบๆสนามอะไรพวกนี้3 ชั่วโมง
ใช่
นะครับ
Gracias.
การบริหารจัดการค่อนข้างเรียบร้อย
You're so sweet. Just like que tengas buen juego.
มีรั้วรอบขอบชิดชัดเจนนะครับไปอะไรตรงไหนยังไงมีอาสาสมัครคอยให้ความช่วยเหลือดูแล
ครับ
นี
ครับช่วยแชมป์โลกนะครับแชมป์โลก
่ โลกแชมป์โลกนี่
แชมเปี้ยน
Colombia, champion.
นี่
Sí.
นี่น่าเป็นแค่สโมสร
Lo más grande de Colombia, lo más grande de Colombia.
ครับต้องรอดูนะครับไม่แน่นะใครจะไปรู้ฟุตบอลลูกกลม
คือถ้าไม่เป็นอังกฤษแล้วโคลอมเบียเข้าไป ก็มีโอกาสเข้าลึกๆเหมือนกันเพราะว่าสายเนี่ย
ใช่ใช่
ทีมใหญ่ก็ตกไปเยอะ นะ ได้ลุ้นนะครับ
เปิดกว้างนะครับ
ผู้ชนะในเกมนี้โอ้โหมีโอกาสเข้ารอบลึกมาก ตรงนู้นค่อนข้างคึกคักนะ
แฟนโคลอมเบียก็มารวมตัวกันนะครับ ตัวร้องเพลงกันนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าบรรยากาศแล้วกันก่อนเกมนะครับสีสันตอนนี้สื่อต่างๆก็ออกมาทำข่าวกันแล้วนะครับทีวี นะครับแล้วก็จะไป แพร่ภาพของเขานะครับของเขา
นี่ฟาวเกานี้ก็ต้องบอกว่าคุ้นเคยกับนักเตะอังกฤษมาหลายคนนะเคยมาแข่งในพรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จมากนักนี่
ฮัลโหล
Hey, how's it going?
เ
Colombia.
โคลอมเบียแชมเปี้ยน
Champion, champion. We're winning tonight.
That's the idea. That's the idea. That's the illusion.
We're gonna win tonight. It's gonna be a very tough match, but we're gonna win tonight. We win.
เกมที่ยากแต่ว่าชนะนะครับนี่
ไม่ต้องให้ถามหรอกคือบอกเลย
Please photo.
โอเครู้แล้วครับเดี๋ยวครับ
นี่ใช้กันดื้อๆเลยนะ ก็จะมีทีวีของประเทศต่างๆนะครับถ่ายเก็บบรรยากาศ นี่ ตัวอะไรวะนะ <laughs> อันนี้ตัวอะไรฮะ ยอดมนุษย์ยี่ห้ออะไรเนี่ย
ว่าเป็นว่าอะไรเป็นไอเดีย